สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านกอกดอนขยอมนะคะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้นะ เรามาออกพรรษานะคะ นานแล้วเนาะหลายปีไม่ได้มาทำโคมนะคะ ปีนี้นะคะ เราจะมาช่วยกันทำโคมเพื่อปล่อยออกพรรษานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ วิธีทำเนาะเริ่มต้นจากยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันแรกวันนี้เลยนะคะ วันนี้วันที่ 16 เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ 17 ก็จะออกพรรษานะคะ เราจะทำการปล่อยพรุ่งนี้ตอนเย็นค่ะ ตัวนี้นะเราจะทำเป็นโคมลมค่ะ โคมลมตัวนี้ มันทั้งหมดเท่าไหร่นะ 96 ใช่ไหม96 แผ่นนะคะ 96 แผ่นนี้นะ8 โหล เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปล่อยตอนเช้านะคะ มาดูว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะเนี่ยฝีมือเนี่ยค่ะฝีมือนะ เราจะปล่อยขึ้นหรือเปล่าสำหรับโคมลมนะ นี่ให้ดู อันนี้จะเป็นสีสันแฟนตาซี เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเราจะปล่อยขึ้นหรือเปล่า ตัวนี้ แปะครบสีแล้ว แปะครบเป็นกระบอกแล้วค่ะ
ใช้กรรไกรอยู่
ส่วนตัวสีฟ้า กรรไกรอยู่ตรงนี้
เออเอากรรไกรมา
ตัวสีฟ้านี่จะเฮ็ดเป็นฝาบน แล้วก็จะมีฝาล่างถูกไหม สีฟ้านี่จะเป็นฝาบนก่อน เบิ่งว่าจะไปครอบฝาบนแล้วมันจะสนิทไหมนะคะ ตอนนี้เฮ็ดขาดก็จึงต้องปะซ่อมก่อน
โคมไฟ
ส่วนอันนี้ชุดนี้จะเป็นโคมไฟ ของ อันปูเท่าไหร่ จากโหล กี่โหลเนี่ย ติดไปเนี่ยกี่โหล
70ครับ
70 แผ่นบ่ฮู้เรียงเลยบ่
70
70ก็ต้องบอก70บ่ฮู้เรียงเลย ไม่บอกเลยนี่ อันนี้โคมไฟ อันนี้จะต้องปล่อยคืนพรุ่งนี้ โอ้ย อันนี้มันคือม้าก่อย อันนี้ของคุณปู สีสันแฟนตาซีหลากสี แล้วแต่จะต่อนะคะ แล้วแต่ วางสีฟ้าลงไป อันนี้วางสีฟ้าเทียบกับขอบนี้
ขอบมัน ว่าเอาไป
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
คือ ส่วนเจ้าขาดเด้
นี่เหรอ
มันขาดเจ้าก็จับส่วนดึงส่วนลง นี่เอา
ถึงบ่ นี่บ่ ถึงบ่
คือ
ตึงเปล่าตึงยังเนี่ย
คาดว่าสิ
เอาใจมาสิครับ
อันเนี้ยมาดูมุมนี้ก่อนสิเนี่ยได้ยัง
นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
ไป
มุมนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้นี่แหละว่าเป็นหยัง มันกับผมติดกาวอยู่แล้ว
เขาตัดเรียงๆไว้ก็ได้หรอก
ฮะ
ตัดแล้วนะครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
อันนี้ความหมายจริงเป็นสี่เหลี่ยมพอดี สี่เหลี่ยมพอดี แมน ถึงแล้ว
ถ้าตรงกลางจะพับเหมือนที่เส้นเหลืองตัว
นะ
ตรงกลางเป็นเส้นเหลืองตัว
ถ้าเกิดอยู่เส้นเหลืองอะ แกนี่ใช่แกนั่นแกนั่นแกนี่แกนี่พอดี
ถ้าติดสีฟ้าปั๊บมันต้องติดเครื่องเขียว กับเครื่องเหลืองนี่ก็อยู่เป็นแห่งเลย
กำลังจะประกอบ คิดบ่ออกเลยบัดนี้
จนเขาต้องพาคุณก่อน
คือภาพขาว
ครับมันเป็นกล้องมันจริง
สีฟ้าสีมันจะเป็น
คือโค้งหยังติดเลย
เดี๋ยวพอจะไหน
คือน้อยเดียว
โคมลม อันตัวนี้เป็นโคมลม
คือว่า
ปลา
มันที่อันบักไงเลยเหรอ
นะ
อันบักไงเลยแต่
ไม่รู้ว่ามันติดอยู่หรือเปล่า
เออ
นี่
ต้องจับมุมนั้นไหม
หนึ่งเดี๋ยว
โอ้บากาวใส่ข้าวโพด ใส่หลายเพื่อ
บัดนี้
เจ้าว่าคือกันไหน
แกทั้งนี้เออ จับตัวไปเพื่อจับตัวไปเพื่อโค้ง ขอเจ้าจับผลไว้ถ้ามันจับผลมาเออก็ทำผ่านแล้วมัน
เอานั่นอย่างนี้
บ่ ดึงข้างล่างอีกข้างล่างข้างล่างดึงข้างล่างอีก ให้โค้งดึงข้างล่างอีก
ฮะ
บอสแทนข้างล่าง แทนข้างล่างไหม ทบคือผ่าเข้ามานะ
ว่ามันย้อน
ดึงข้างล่างดึงมา
ว่าจะเข้าใจว่า
เออ
เนี่ยมันเนี่ยมันตรงกันนี่นะเนี่ยพวกเจ้า
ไอ้โค้งล้ม
คือว่าเท่ากัน เอ๊ะ ไม่ถูกต้องเลย เดี๋ยวไม่เลย
อืม
เอาความเห็นบ่ถือหรอ เอาตัวนี้ถือแล้วบ่โอเคเอา
อืม
ปั๊บมันบ่ เออ
เนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อให้นะ
นี่เฮ็ดปากมันติมันบ่
ฮะ
เฮ็ดช่วงปากมันตินะ
แม่น
โอ้ผมว่าถ้าเฮ็ดที่เฮ็ดน้อยเฮ็ดอันนั้น ถ้าเฮ็ดอันมันเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นมัน แล้วเอาไปปากตาบได้แค่นึงเถอะ
เออพับนี้พับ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 
นี่ดิ
เออ นี่ นี่กรรไกรตัดนี่
กรรไกรตัดนี่คือหูปากมันแม่นบ่
เออตัดนี่
เอาเลยดิ
เออ
ถ้าบ่ได้ก็โทษลุงดีแหละ
มันคิดเอา
ทุกอย่างคือการเรียนรู้
ใช่
โอ้วงเสียอยู่นะ
จัดไงบ่ล่ะ
กางออกบัดนี้
คน
นี่บอกปากมันน่ะ
แม่น
ไหนเอาเบิ่งดู
โอ้บอกกวาง
โอ้บ่ใหญ่ดอก
เออครับเขาจะเอาวงเห็นว่านี่
โอ้
อืม
ไหนก็ฉีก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 เขาก็ติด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 เออ
อ๋อ เอาได้ละไหม
เอามาไม่อะไม่อยู่
ไม่
ก้งผมเจ้า
ใส่
มันให้
อยู่ไส
ก้งโค้ง
ขมมันบ่ขมตายเนี่ย
อีหยังวะ
ฮะ เฒ่าแล้วเนาะ
ดีทางเลย
คนเฒ่านี่เป็นหยังนะ
น้ำบ่เบี้ย
ติดกงแล้วเนี่ย
บ่แม่นติดโค้ง
ติดหยังโคมล้มบ้านกอกอันนี้บ้านกอกดอนพยอม ฝีมือ สารพัดปะแล้วปะอีก ตาบแล้วตาบอีกพี่น้องจักยี่ขึ้นหรือบ่ขึ้นดอกโคมล้ม เดี๋ยว กินข้าว สวยๆแล้วจิพาไปปล่อยค่ะ คุณน่ะ
ผมปล่อยอีกเหรอ
หืม ไปคุ้มปล่อยอีกหนึ่งตัวเนาะป่าบ่ปล่อยป่าเฮ็ดหยัง เนาะพี่น้อง อันโคมไฟกับอยู่ในพุ่นละเมื่อแลงอ่ะ ให้น้ำเฮียใส่อีกเด้อ
มาพอดีวะ
ปากโคมลม
ครับ
ปากเพิ่นติดเรียบร้อยแล้วค่ะ โคมลมเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะติดบ่ สายมั่ว อันเดี๋ยวจิลองทดสอบหูหัวจิได้ปะถือ
เบอร์สาม
ขาดอีหยังกระดอกกระเดี่ยสีฟ้าก็ขาดโพดดอกพุ่นน่ะ อยู่ใต้พุ่นน่ะเห็นแล้วเนี่ยหูขาดจังใดก็บ่ขึ้นดอกหูบักไงปะก่อนซะ
เอายังมีแต่บอกไม่รู้
มันเป็นฟิว
นี่
โอเค
ใส่ขาดมองใดอีก มองนี่ปะโอ้ยขาดสีส้มก็ขาด พี่น้องเอ้ย จะเป็นขาดหลายกระดอโคมล้ม
เอา เอาเอา
อาจจะเชิงสีตึงๆแต่ว่า
เอาเอาเอากล้องทางไหนล่ะเจ้าหมุนหมุนปากมันน้ำเลยหมุนน้ำบวมเออ
เชิงสีตึงๆอยู่แต่ว่าก็มีหอย ห้อยขาดค่ะ
สู่ของฟ้าไปตีเขาบ่ได้
ฮะ
ผมตะปงอ่ะ
โอ้ยยาวเลย
เนี่ยก็
ทดสอบต่อ หาป้องขาด
พลิกวะ
เดี๋ยว มันบิดบ่มันหมุนมันบิดบ่
บิดมันเลยเอาสีเหลืองขึ้นเอา
หมุนโค้งบ่
หมุนแล้วโค้ง
โอ้ยโค้งก็บ่เอามันสิพอล้มเนี่ยเออหมุนจนหมุนเตลิดเนาะ
มันสิบอมันสิเป้าเข้าไปแล้วมันสิบิดนะ
เอา ขึ้นโค้งไงเออขึ้นโค้งเออ
ยังบ่ตึงอยู่
ยัง
มุมกล้อง
โอ้หลุม
ปะคักปะแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยต้องปะ
ให้หมดด้วย
ปะ
ยังบ่ตลอดเด้
ยังบ่ตลอด
นี่ยังหนู
เป็นอะไรลูก อันสีฟ้านี่ก็ได้แล้วล่ะเนี่ยเหลือแต่ปะสมหมองนี่
หมุนสีเหลือง
หมุนสีเหลือง สีเหลืองอยู่หมองใดไผเห็นหมองขาดจากว่าก
สีเหลือง
อ๋อ มุมนี่
ทางอีก
เออค่ะ อ่ะโอเคเห็นแล้ว
ทางอีก
ขอไป
เปิดอีกเหรอเปิดปิดเอาดิ
ฮู้แล้ว ว้าว
หน่อยหนึ่งเนี่ยสีสายหนึ่ง
โคมลมค่ะ อันนี้ฝีมือที่ตากเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ กำลังจะขึ้นแล้ว อ้าว เจ๋งมากค่ะ เจ๋งมาก ตึงแล้ว
ดึงออก
ตึงแล้วมันบ่
ผู้นั้นยังพี่พูดเปลี่ยน
มันเต็ม
มันฮ้อนตัว มันฮ้อน
เอาบัดนี้ บังสุดท้ายต้องเอาตัวนี้ ใส่เลย
ยับปีบอกว่า
ยับอยู่แล้ว
ยับปีบอกว่า
มันชนกันอีกเจ้าไปยังไงกันน่ะ
จับยกมาพี่แล้ว
ยับปีบอกเนาะ
ความแรงของมันความแรงของ
ว่าขอที่ง่ายปีไปตั้งหน่อยก็เอาโค้งไปร้อยตั้งเลย โค้งมันตึงแล้วนะเนาะเอาเลยเลย
เออเอา
บอกว่ามัน
เอานี่เราควนนี่ไหลนี่
เออนั่นละนั่นละนี่นะเออของแท้ละบาดเนี่ย
ตึงเปี้ย อาจจะมีห้อยตาบหลายเนาะค่ะ แต่ก็ว่าใช่ปัญหาในการขึ้น
นี่ละเดี๋ยวค่อยๆไป
นี่คือโคมลมนะคะ โคมลม
ตึงก็ต้องตึงตึงเป็นบาทวะ
มันไฟมันบ่ ไฟมันบ่แห้งเลย
ทั้งหมด 96 แผ่นนะคะ โคมลมอันนี้คือ 96 แผ่น 8 โหล
วิดแล้ววิดแล้ว
ไอ้คนหลายเลย
เออ
เดี๋ยวล้อมันพัง
มันตึงแล้ววะ
ตึงแห้งวะตึงแล้ว
มันทางก่อน
เดี๋ยวได้เจ้าล่ะ
มันจะไปอยู่ยังไงมันจะไปอยู่
เร่งควันก่อนเร่งควัน
มันจะไปอยู่
เป็นไหนตึงวะ
ผมว่าเอาอีก
เร่งควันก่อน
มันก็อยู่ที่ไหนนี่
โอ้เดี๋ยว
แต่ว่าใส่น้ำมันดีกันเด้จักหน่อยนึงให้มันเล่งความกล้าขึ้นนะน้ำมันนั่นน่ะ
มีน้ำมันใส่ดิ
เออ มันต้องให้มันดึง
มันจะไปแล้วคอย
ให้มันวื้อขึ้นเลยมันคนไปขึ้นเป็นอยู่สูงคนมันนี่
ถ้าบ่ขึ้นนี่ไปตูนสารถเด้อถ้าบ่ขึ้นนี่เจ้าของโค้มไปตูนสารถเด้อ
ตุนเดี๋ยวเราไปอย่าเปียก
เอาเฮ็ดบ่ขึ้นเนาะก็ไปตูนแล้ว
เอาลงอีก
เนี่ยตรงนี้ก็
ชั่วข้า
คอยว่าน้ำมันนั่นอยู่
เอาบางเนี่ยควันแก่ได้บางเนี่ยควันแก่ได้บางเนี่ย
มันบีบใส่ดิ
บ่ควันแก่
เดี๋ยวพอว่าบีบใส่ดิ
บีบใส่รถ
เบิบบ่ถึงๆนี่บ่
บึ๊บเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยน้ำมันมันจะมาที่บุบดู
ลูกว่า
มันบุบมัน
มันบ่ถึงไงบอกผมมัน
ถึงควน
มันต้องควรดำ
ไม่ดับเลย
เอามาเป็นพอปล่อยติ
บุบลงไปอีก
บ่ตึงไหม
มันบ่ถึงบ่ถึงไม่อีกอย่าง
โอ้ยเสาเอ้ยควายกูเหลียวเบิ่งกันโอ้เขียวแห้งแล้ว
บุบลงไปในหู
โอ้ยเว้าคือเนาะ
เอามันตึงเดี๋ยวมุก
เออเอาลงไปในหูบัง
มันไฟลุกบุ่มบุ่มอยู่
มันบ่หมายฮอดจอมดอกนะ
ตึงบ่
ปล่อยก็ไปเลยเลย
เดี๋ยวครับ
มันคือจังบ่ทันแห้งปานไหน
จะพอ
ทันแห้งมันไหม
มุกเข้าไป
โอ้จึงเป็นคักเนาะ
แจมมีใหม่วะ
เออนี่ตึงแห้งอยู่นี่
เอาเฮ็ดทุนมามัดเป็นทุนแล้วก็จุ่มน้ำมัน
จังหวะนี่ล่ะ
โอ้ยหาเว้าเนาะ
ยืนเดี๋ยว
คันจันเขาอยู่ว่าโคมล้มหรือ
เอาตะกอนมันซื้อเข้าไป ว่าหลายนี่เชีย
เอาไปรถเอาบ่แม่นขึ้นและติ
ยกลงไป
เฮ็ดใหม่นะเอาไม้เฮ็ดใหม่ดีกว่าว่ะ
เอาไปละ
ปล่อยว่าเอาอันนี้มา
ควรตึงแห้งออกปล่อยเลยเอิ้น
บ่ได้มีเมียดอยู่แล้วมีเมียดวะ
ลูกว่าไฟไงดิ
ไปแล้วมีเมียดวะ
นี่ล่ะพอดี
ฮะบ่ข่อยสิพันใส่ดอกแง่เข้าไปที่เขาหน่อยแม่
เออเนี่ย
เอาแก่แล้ว
เออตั้งชื่อมันใครเนี่ยเว้ย
เอาแก่แล้วเดี๋ยวก่อน
เอาจัด
เอาแก่เขาก่อน
เออตึงแห้งบ่
พอยามลมมันพัดมามันก็ออกขึ้นตัว
เริ่มแล้วครับ1 9 8 7 6
ตึงบ่ยกขึ้นอีก
5 4 3 2 1
มันแบบ
อัดตบมือหน่อยไปแล้ว แต่ก็ไปแบบเฮี้ยวเฮี้ยวๆนั่นแหละค่ะ โคมล้ม
เอามันแม่นบ่ล่ะ ลงงานพระนะ
อ้าวไปแล้ว สีส้ม สีเขียว สีเหลือง ไป
ไปว่ามันลง มันบ่ลงไหนพ่อ ผมทางเขามันก็ไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยนี่
ไปน้ำรวจบ้านเราเขียว
แองมาในซ้ำบ่ได้อาบ